ทางแฟรี่บอกว่าเหตุผลไม่สมเหตุสมผลในการเปิด แก๊งคุณมีคนเอามาพูด แล้วพอถึงเวลาคุณบอกว่าจับตัวไม่ได้ หาตัวไม่เจอ บอกว่าฮาเลมเปิด story ไปวันๆ คุณพูดเพื่ออะไรคะ ถ้าอย่างนั้นคุณสร้างแก๊งมาทำไมคะ จะตีกับใครคะ หรือเข้ามาใส่สูตรเล่น
สร้างมาเดินสวยค่ะ
อีเคสอยู่ไหนอ่ะ
สภาใช่ไหมใช่ใช่สภา
โอเล็กครับโอเล็ก
ไหนสภาวะ
โอ้โน่นโน่นโน่นขวามือหรือเปล่าเฮ้ย
ใช่หรือเปล่า
ไปรวมโพเล็กแล้วครับ ช่วยกันไป
ทำไมคอนมาทำไมคอนมาบอสทำไมคอนมา
ไอ้ระวังชนกันนะ
ก็ไม่รู้ ไหนสภาวะร้องไหนวะ
ตำรวจเงียบละ
ผมบอกเลยนะแฟรี่อ่ะ
กำลังออก
เป็นแก๊งที่ใจได้นะ
ทางนอกเมืองใช่ไหมพี่กำลังไปนะ
ขอแค่พวกคุณมีใจสู้เว้ยแล้วก็กลับไปสู้กลับแค่นั้นเอง
โอเคค่ะเลยมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีเชิญครับเชิญเชิญเข้ามาข้างใน
แถว
เชิญครับ
แถวพาวรถนะ
แฟรี่แฟรี่เข้ามาใหม่แล้วครับ
โคนุ่มตอนนี้อยู่ไหน
ใจสู้
ไปแล้วจะตีไปแล้ว
ไปหมดแล้วหมดแล้วกลับสภาไปสภา
ไปสภา
โอเคไปสภาไปสภา
เอ้ยกูยังติดคุกอยู่เลย
ไว้ไม่
ใครจะ
โอเคครับ
เลือกเรียบร้อยนะ
แฟรี่บัฟกู
มาสภาเลยบอขออนุญาตออกจากมอ
ฮาเลมครับเหตุผลที่อุ้ม
เดี๋ยวขอให้สมาชิกมาดีกว่าค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ใครอยู่ในวอลทิ้งทุกอย่างลงแล้วก็มาสภาในสภาไหน
ไว้
ปล่อยทุกอย่างเลยใครจะโดนปล่อยแม่งเลยไม่เป็นไรเราเก็บของกันหมดละไม่ต้องเสียอะไรมาที่สภาก่อนคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
ของผู้ค่ะมาแล้วครับสภาพร้อมแล้วครับ
เชิญอธิบายเหตุผลครับ
ผมได้ข่าวมาว่าเขาไม่ชอบขี้หน้าคนในแก๊งผมครับ
ใครเหรอคะ
ใครหมายถึงอะไรครับ
ใครไม่ชอบใครอะคะ
ผมรู้แค่ว่า
ไม่ได้มาจากไหนเหรอคะข่าวเนี้ย
ที่ได้ข่าวมาค่ะ ว่าไม่ชอบอ่ะ
อ๋อผมมีสายอะครับ สายสืบอะครับ สายลับอะ
แต่แล้วนี่แบบหนอนบ่อนไส้แล้วเปล่าคะ
และอาจจะเป็นงูพิษก็ได้ครับ
นี่น่าจะเข้าทั้งสองฝ่ายนะคะ
เบาเบาบอกเขาไปด้วยเหตุผล
หนูอยากรู้เหตุผลที่มันมากพออะค่ะ
ก็
อยู่ดีๆมาโดนลากแบบนี้คือแฟยังไม่รู้ตัวว่าโดนอะไรเลยอะ
ก็คุณ ก็คุณนินทาแก๊งผมอะครับ
เอาตรงๆเลยไหมคะ
ครับผม
ไม่เคยพูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับแก๊งคุณเลยค่ะ
แต่ผม
หามาจากไหนเหรอคะ
แต่ผมได้ยินมาครับ
ได้ยินมาจากไหนเหรอคะ
ผมก็ต้อง save คนที่มาบอกผมนี่ครับ
โอ้โหเชื่อแบบคนที่มาพูดพล่อยๆเหรอคะ
ไม่พล่อยครับ
ไม่พลอยอะค่ะ
ไม่พล่อยแล้วเนี่ยค่ะ คือแฟรี่ก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยค่ะยอมรับเลยค่ะว่าไม่เคยพูดถึง
ก็ผมบอกว่าผมได้ยินมา แค่นั้นคุณ
ได้ยินมาแล้วต้องลากกันขนาดนี้เลยเหรอคะแค่เรื่องนี้เหรอคะ
ใช่ครับผู้คุณนินทา แล้วคุณก็บอกแล้วผมได้ข่าวมาว่าคุณไม่ชอบคนในแก๊งผมอะ
ที่ได้ข่าวนี่คนไหนอะคะ
แล้วผมจะบอกทำไมอะ
ใครไม่ชอบใครอะคุณรู้มาคุณได้
อันนี้ข่าวมโนปะเนี่ย อันนี้ข่าวมโนปะ
ก็ตามนั้นนะครับที่มอลลี่บอกไปอะค่ะ
คือผมไม่ได้สนนะว่าพวกคุณจะพูดอะไรอะแต่ผมได้ยินมาแบบนี้ แล้วผมก็เชื่อคนของผม
ครับดูมีเหตุผลดีค่ะ
ครับผม
ครับ
ก็ผมไม่ชอบ
ขอบคุณนะคะสำหรับคำตอบอะค่ะ
เชื่อมันในมาจีครับ
มันดูไม่ไหวอะค่ะ มันดูป่วยอะ
ทาวิ่งกระตกกระเด็นปิง
อยากรู้ว่ามันมีเหตุผลที่มันมากพอมากกว่านี้ทั้งๆที่ว่าเราเนี่ย
ก็ไม่มีครับ
ใครกูรู้กูซวยจริง
น่าจะเป็นคนที่แบบสามารถคุยกันรู้เรื่องนะคะ แต่อยู่ดีๆมาทำกันแบบเนี้ยแฟรี่ก็ไม่ทันตั้งตัว
ไม่ตั้งตัวนี่คือการเก็บของหมดแล้วคือไม่ตั้งตัวครับ ผมอยากรู้จริงๆอ่ะ
อ๋อเก็บตลอดค่ะเก็บทุกวันนะคะก็คือเราป้องกันตัวเองอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้เกี่ยวว่าใครจะมาตีหรืออะไร พอรู้ว่าแบบลากไปคนนึงแล้วคือทุกคนก็ต้องเตรียมตัวแล้วค่ะ คือมันก็รู้กันอยู่เพราะมันไม่ได้อยู่กันที่คนเดียวเนาะตอนที่พวกคุณแทงอะค่ะ พอรู้ว่าเพื่อนโดนห่อศพปุ๊บก็คือบอกกันหมดนะคะ ว่าเตรียมตัวเก็บของเพราะว่าดูท่าน่าจะไม่ดีแล้วอะค่ะ save ตัวเองไว้ตลอดเนาะ
ตรงนั้น
แต่ว่าแค่
ฟังนะครับ
ไม่ได้คิดว่าแบบ
ที่เล
ก่อนที่น่าจะโดนแทงมันจะมีปัญหาอะไรแบบนี้เกิดขึ้น
รอเขาพูดให้จบก่อนก็ได้
เราไม่เคยมีปัญหากัน
ที่เลเบลผมแทงหมดทุกคนนะแฟรี่ตรงนั้นผมแทงหมดนะ
มันโดนลากไม่หมดเลยค่ะ
ที่นี่คือตื่นมาแล้วก็จำได้เลยหมดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ คนที่ไปด้วยมีบางคนที่ไม่ได้สลบค่ะ
สลบหมดไม่ใช่เหรอคะ เห็นมากันสามคนปะสามสี่คน แต่เห็นสลบหมด
อ๋อพอดีว่าถึงสลบหมดฟื้นมามันก็จำได้ค่ะ มันแค่จำไม่ได้ตอนก่อนตายเฉยๆแต่มันฟื้นมามันไม่เห็นเพื่อนมันก็รู้แล้วค่ะ ว่าจะเป็นท่าไม่ดีอะค่ะ
เฮ้ยโอ้ย
โห
จะจำได้แบบ300%
300%ค่ะ500%ก็ได้ค่ะ
โคตรจะเก่งเลยค่ะ
แน่นอนค่ะพอดีเรียนมาเยอะ
โห
สงสัยกินปลาทูไปอะค่ะ
ไม่ต้องแซะกันครับ ให้มาคุยกันถามหาเหตุผล
ผมบอกเหตุผลไปหมดแล้วครับ
อันนี้เหตุผลมากพอไหมคะสภา
สภาคะอยากทราบว่าตอนนี้เป็น open แล้วใช่ไหมคะสมมติว่าฝั่งแฟรี่หรืออาจจะเป็นคอลินเฟิร์สไซรัปแบบนี้มีความแบบบาดหมางกับฮาเลมแล้วต้องการที่ว่าจะลากฮาเลมก็คือแค่มาบอกสภาว่าผมต้องการลากฮาเลมอะครับไม่ทราบว่าแบบกี่แก๊งก็สามารถลากฮาเลมได้หมดเลยใช่ไหมคะอยากทราบ
เฉพาะแก๊งที่แจ้ง
ต้องเป็นแบบนี้ถูกไหมคะ
อะไรนะ
เฉพาะแก๊งที่แจ้งครับ
อ่ะค่ะ ก็แน่นอนค่ะถ้าจะลากก็ต้องมาแจ้งถูกไหมคะ
ครับ
ก็คือถ้ามาแจ้งก็คือลากได้เลยถูกไหม
ครับ
โอเคค่ะ
อ่ะมินไนขออนุญาตอธิบายทางแฟรี่แล้วกันนะคะ คือว่าทางฮาเลมเนี่ยได้ยินข่าวจากวงในของคุณมาว่าทางพวกคุณเนี่ยมาบอกทางฮาเลมว่าพวกคุณอะเหมือนมีปัญหากันภายในหรือว่าอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเกี่ยวกับปัญหากับฮาเลมแล้ว
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะโอเคขออนุญาตคุณมินานะคะ เพราะว่าเราไม่มีปัญหาภายในกันเนาะถ้าคุณรู้คนที่มีปัญหารู้แก่ใจดีก็น่าจะแยกออกนะคะ ระหว่างภายในประเทศหรือนอกประเทศเนาะพยายาม
ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนอกประเทศ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องนอกประเทศนะคะ
ไม่เกี่ยว
แล้ว เรื่อง
คุณจะโยงไปทำไมอะคะ
ว่าภายในประเทศนี้มันเป็นเรื่องอะไรอะคะช่วยบอกเหตุผลได้ไหมคะว่าปัญหาที่มันเกิดกันเรื่องภายในมันเกิดมาจากตรงไหน
อันนี้หมายถึงว่ามันก็ต้องเกี่ยวกับกลุ่มคุณนะคะ กลุ่มคุณมีปัญหากันยังไง หรือว่าถ้าเกิดว่ากลุ่มคุณไม่มีปัญหา มันจะไม่มีปัญหามาถึงฮาเลมค่ะ ถ้าเกิดว่าข้างในนั้นไม่มีหนอนคุณก็ต้องเข้าใจหน่อยนะคะ ถ้าเกิดอย่างนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่มีหนอนปุ๊บอะมันจะเข้ามาได้ยังไงคะ
ค่ะ
มันเข้ามาไม่ได้หรอกค่ะถึงหูคนอื่น ถ้าเกิดว่าคนไม่พูดอะถูกไหม
เล่าต่อเลยค่ะหนูรอฟังอยู่ค่ะเล่าต่อเลย
ก็ตามนั้นค่ะ เหตุผลให้ไปแล้ว ก็ต้องยอมรับการกระทำของตัวเองค่ะ ถ้าเกิดว่ากล้าทำก็ต้องกล้ารับแค่นั้น
แล้วถ้าไม่ได้ทำล่ะคะ
ถ้าไม่ได้ทำแล้วเรื่องมันจะถึงหูได้ยังไงคะ คุณก็ต้องมีเหตุผลนิดนึง
คุณก็ต้องมีเหตุผลที่จะฟังด้วยนะคะ คุณก็ไม่น่าจะมีเหตุคุณก็เหตุผลไม่พอนะคะ ที่จะฟังฝ่ายคุณฝ่ายเดียวแล้วค่ะ
ฝ่ายคุณฝ่ายเดียวมันก็ไม่ถูกนะคะ จะพูดว่าอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าคนในแก๊งคุณนะคะ
คนในแก๊งทำอะไรคะอยากรู้ค่ะ
แล้วคุณไม่เช็ค
ก็พูดไปแล้วนะคะ
แล้วคุณไม่เช็คคนของคุณหน่อยเหรอ
ก็ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวนะคะว่าใครทำก็เลยอยากรู้จากปากคุณมากบ้างดีกว่า
จริง ๆ การจัดการจากแก๊งคุณเนี่ย
อยากรู้ว่าค่ะว่าในประเทศมันมีปัญหาเรื่องอะไรในประเทศอะค่ะ อยากรู้
จะโยงอีกแล้ว
ว่าในแก๊งไม่มีปัญหาค่ะแฟรี่ไม่ได้มีปัญหากับฮาเลมเนาะในประเทศก็อยากรู้อะค่ะเมื่อวานก็ยังซ้อมอาวุธกันอยู่เลยเนาะวันนี้มาล่ากันละ
ไม่มีปัญหาในประเทศเน้นสะดะ
เดี๋ยวขอให้สภาเป็นคนตัดสินเลยก็ได้ค่ะ
ผมไม่มีหน้าที่ตัดสินอะไรอยู่แล้วครับเพราะว่า
น้อง น้องอะไรวะ
ความจริงผมไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ story คุณได้ด้วยนะ
โพนี่ชมพู
ไม่ค่ะ หมายถึงว่าตัดสินเรื่อง story ก็ได้ค่ะ หรือตัดสินให้เป็นกลางก็ได้ค่ะ
มันตัดสินไม่ได้ใช่ไหมสภาเพราะว่ามัน open แล้วใช่ปะล่ะ
ก็คุณเลือก
นะครับ
ก็ฝั่งฮาเลมเขาเลือกที่จะเล่นนะครับ
เขาเลือกที่จะ open กับฝั่งเราก็น่าจะไม่ต้องตกลง story กันแล้วเนาะ
แต่ถ้าคุณจะเล่นกันก็สามารถตกลงกันได้ครับ
มันเล่นกันไม่สนุกแล้วค่ะ ฝั่งนี้มันไปสองแล้วค่ะ ตั้งแต่ยังไม่ทันตั้งตัวค่ะ
เก็บของแล้วไม่ใช่เหรอคะ มันก็คือการตั้งตัวหรือเปล่า
มันเก็บของ
ซ้อมมาเสร็จมาถึง
แต่ที่เพื่อนมันโดนไปมันโดนสองคนเนาะโดนแทงสี่คนเนาะมันรอดมาสองคนนะคะ ก็เลยรู้ตัวก็เลยไม่เก็บของนะคะ
ทำไมไม่แบบไม่ช่วยไม่คิดจะช่วยเพื่อนเหรอคะ
เล่น roleplay ไม่เป็นเลย
สงสัยจะคำถาม
เบาได้เบาค่ะ
ที่ใจดำ
เบาได้เบา
ของเยอะค่ะไม่ได้เสียดายอะไรมากค่ะ
ค่ะ
เอา
ก็อยากรู้เหตุผลมากกว่า
อะไรวะเนี่ยกู
ชื่อทวิตก็ไฮอ่ะ
เป็น
ที่ทวิตกอล์ฟละหนึ่ง
อะไรวะ กูต้องพูดยังไงเนี่ย
ขยันก๊อปก๊อปเกรด A เกรด B ปะเนี่ย
เกรดเอเกรดเอ
ขอโทษจ้า
กอล์ฟแล้วก็ด่ากันเองสร้างเรื่องกันเป็นโอ้โหเป็นปั้นน้ำเป็นตัวเลยอะ
มันเริ่มเลยอ่ะ
ทวิตนี่เขาหาสร้างนะสงสัยชอบใช้นะเกรด A เกรด B เนี่ย
ใครเขาตั้งปั้นน้ำอะไรวะ แก๊งกูยังไม่หยิบโทรศัพท์เลยเนี่ย ใครทำวะ งงไปหมดแล้วกูต้องพูดยังไงกับเขาดีวะเนี่ย ให้เขาเข้าใจเนี่ย ต้องพูดอย่างไรให้เข้าใจ
มันตอนนี้นะคะก็ฝั่งฮาเลมนะคะ
ผม
แค่แฟรี่เรียกเข้ามาเพื่อต้องการจะรู้ค่ะว่าสาเหตุกับอะไรคือแรงจูงใจทำให้พวกคุณลากโดยการไม่ฟังเหตุผลกันขนาดนี้นะคะ ก็ฟังก็จากการคุยก็น่าจะไม่ได้สับก็คือเหมือนเดิม สิ่งที่พวกคุณรู้คุณก็ไม่ได้มาบอกแฟรี่ให้แฟรี่เข้าใจว่าฝั่งเราทำอะไรผิด คุณก็คิดไปตามคุณ คุณไม่ได้ฟังเหตุผลฝั่งเราสักอย่าง ค่ะมันน่าจะไม่มีอะไรก็คือแค่ข้องใจในส่วนตรงนี้นิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดได้ยินแบบนี้ก็ไม่มีเหตุผลอะไรแล้วค่ะที่จะต้องฟังต่อเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ balance มันมั่วกันหมดแล้วตอนนี้แล้วก็มันหาเหตุผลจากการลากตรงนี้ไม่ได้เลยมันเหมือนคุณคิดแค่ฝั่งคุณแล้วคุณไม่ได้มาถามมาพูดคุยอะไรให้มันรู้เรื่องตรงหน้าคุณคิดปุ๊บคุณทำเลยก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องตกลงเล่น story ก็ได้ค่ะก็คือเป็นการที่เขาเล่นแบบเดิมก็คือการที่เขาเลือกที่จะเล่น story open ก็แบบนั้นค่ะตามนั้นเลยค่ะสภาเพราะว่าทางแฟรี่ก็เพิ่งรู้ว่ามี open ขึ้นมาเพราะว่าแฟรี่ก็ไม่ได้มีส่วนร่วมเล่นอะไรในประเทศอะไรมากมายขนาดนั้นส่วนมากเราก็จะอยู่กันแบบไม่ได้หา story ไปวันๆเนาะก็อันนี้ก็น่าจะเป็นแฟรี่ที่ว่าผิดพลาดว่าไม่รู้เรื่องการเป็น story open ก็เลยไม่ได้ตั้งรับเตรียมตัวกันหน่อย
โอ้มึงพูดอะไรเนี่ยมึงทำแก๊งมามึงจะไม่ตีกับใครเลยใช่ไหม
ขออีกรอบได้ไหมครับ
ยาวไปครับ
ไอ้เชี่ยกูเริ่มจะหงุดหงิดแล้วนะนี่
สั้นๆเลย
สรุปค่ะก็คือว่าหาเหตุผลจากตรงนี้ไม่ได้อะค่ะว่ามันมีเรื่องเพราะอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะแค่จะเรียกมาเพื่อที่จะรู้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้แต่มันหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะก็อยากพูดอะเป็นคนชอบพูดแบบเนี้ย
ชอบแบบนี้และชอบที่พูดแบบนี้
โอเคไม่เล่นต่อก็แยกย้ายครับแต่ว่าผมขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะถ้าไม่รับความเป็นกลางสภาคือที่สิ้นสุดของในประเทศครับไม่เกี่ยวกับสมิธเพราะว่าการเล่นแบบ open ผมไม่ได้เสนอสภาไม่ได้เสนอสมิธไม่ได้เสนอเป็นคนในประเทศเองแก๊งในประเทศเอง
กูจะได้พูดเมื่อไหร่
ที่เสนอมาเอง
โอเคค่ะเข้าใจสภาค่ะ
ผมขอชี้แจงตรงนี้ก่อนเพื่อให้ทราบกันทุกแก๊งและในตอนนั้นทุกแก๊งก็อยู่ไม่มีใครค้านไม่มีใครขัด
กูจะได้พูดเมื่อไหร่ในประเทศนี้
เลือกที่จะเล่นแบบนี้ก็ทำความเข้าใจแล้วก็ไปอ่านกฎเพิ่มเติมกันด้วยโอเคครับเดี๋ยวผมจะประกาศทุกๆหลังเซิร์ฟรีก็แล้วกันเพื่อบางคนเขาไม่รู้กฎรู้อะไรให้เข้าไปอ่านกันด้วย
ครับ
กฎหมอกฎสภากฎตลตอนนี้
ทุกกฎอัปเดตหมดนะครับ
ใช่ครับทุกกฎครับ
แล้วก็แก้ไข
ฝั่งไหนอยากถามอะไรไหม
บอครับ
ถามค่ะ
ครับ
ทางแฟรี่บอกว่าเหตุผลไม่สมเหตุสมผลในการเปิดแก๊งคุณมีคนเอามาพูดแล้วพอถึงเวลาคุณบอกว่าจับตัวไม่ได้หาตัวไม่เจอบอกว่าฮาเลมเปิด story ไปวันๆคุณพูดเพื่ออะไรคะถ้าอย่างนั้นคุณสร้างแก๊งมาทำไมคะจะตีกับใครคะหรือเข้ามาใส่สูตรเล่น
สร้างมาเดินสวยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปที่อื่นแล้วค่ะ
story เป็นวันๆก็หมายถึงว่าจะหา story เป็นอาทิตย์ก็ได้ค่ะเป็นเดือนก็ได้เป็นปีก็ได้ค่ะแค่บอกว่าไม่ได้เป็นวัน
แค่พูดแค่นี้คุณยังเถียงเลยอ่ะคุณยังไม่ยอมรับความจริงเลยคุณยังไม่ยอมรับเลยในสิ่งที่คนอื่นพูดอ่ะแล้วคุณจะสร้างมาทำไมแก๊งอ่ะ
อะไรคะอันนี้คืออะไรคะ
ไม่คุณจะทำแล้วคุณคิดว่าคุณพูดแล้วคุณคิดว่าคุณจะถูกคนเดียวหรือไง
ก็พูดสิคะก็พูดอีก
พอถึงเวลาพูดปุ๊บคุณก็พูดแทรกพูดเพื่ออะไรพูดแทรกตลอดคุณมีหรือเปล่ามารยาทเราฟังมานานแล้วเนี่ย
ก็คุณก็หยุดนี่คะก็เลยพูด
ไม่ได้หยุดเลยค่ะเมื่อกี้มีคนพูดคุณก็แทรก
แฟรี่เงียบหน่อยเขาถามหามารยาทอะแฟรี่เงียบหน่อย
เก็บอารมณ์หน่อย
ให้มารยาทเขานิดนึงเขาเป็นผู้ดีตีแดงอะดิ
ไม่ใช่ผู้ดีค่ะ
โอเคค่ะขอโทษค่ะอาจจะกระทบกระเทือนไปหน่อยนะคะพอดีว่าไม่ได้มีมารยาท
ไม่ได้กระทบกระเทือนค่ะเพราะไม่ใช่ผู้ดีค่ะ
ไม่ใช่ผู้ดีแต่ต้องการมารยาท
ก็คุณพูดแทรกไม่ใช่เหรอคะก็จะได้คุยกันรู้เรื่องแค่นั้นเองแล้วคุณจะแซะทำไม
ไม่ต้องแซะกันเลิกเงียบทั้งคู่เลยไม่ต้องพูด
ใจเย็นถ้าจะเอาอารมณ์ OC มาเถียงกันเชิญข้างนอกครับ
ไม่ต้อง
เรื่องภายในเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่า
ครับผม
เคลียร์ไปแล้ว
ใช่ครับผม
เลิกครับถ้าเกิดว่าจะมาเถียงที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่ให้พวกคุณมาเถียงกันครับเชิญครับ
สรุปแฟรี่จะเล่นไหมครับ
มันไม่เล่นหรอกค่ะก็ตามที่สภาบอกในเมื่อเขาเลือกที่จะเล่นแบบพี่ไม่เป็นไรค่ะเป็นนี่ก็จะพยายาม save ตัวเองนะคะเพราะว่านั่นแหละถ้าจะเล่นก็เล่นในแบบที่เขาเล่นไปเลยดีกว่าให้มันจบไปเลยไม่มีอะไรต้องตกลงกันแล้ว
โอเคครับตามนั้น
แล้วสภาบอกว่ามิดไนท์เอาอารมณ์ OC มาร่วมขนาดเขายังคิดว่าสิ่งที่เปิดอยู่ทำอยู่ตอนนี้มันคือการทำข้างนอกคือแบบมีเรื่องข้างนอกเข้ามาเกี่ยวก็คุณพูดออกมาเองอะค่ะคุณพูดออกมาเองคุณพูดออกมาตั้งแต่แรกคุณกลืนน้ำลายตัวเองทำไม
จบหรือยังคะจบหรือยัง
ไม่ต้องจบหรือยังคะไม่ต้องจบหรือยังคะคุยกันให้รู้เรื่องเลยค่ะในเมื่อคุณอยากคุยตอนนี้อะค่ะ
พอดีรักษามารยาทอยู่อะค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ดีก็ต้องมีมารยาทนะคะ
โอเคค่ะกำลังพูดจบบอกด้วยนะคะพอดีพยายามรักษามารยาทอยู่อะค่ะถ้ามารยาทนิดนึงก็สมควรที่จะสงบเสงี่ยมไม่ต้อง
ไม่ต้องสงบเสงี่ยมอะไรหรอกค่ะคุณ
ฟังครับนอกเหนือจากเรื่องที่จะมาคุยกับสภาเชิญครับไปคุยกันข้างนอกครับสองแก๊งที่คุยกันในประเทศมีเยอะแยะครับไปคุยกัน
คืออยากจะคุยเรื่อง story อะค่ะสภา
เรื่อง story อยู่ที่พวกคุณครับพวกผมไม่รู้เรื่องคือตอนนี้ที่ฟังมาให้ผมพูดตรงๆนะคือ
มันเปิด
ถ้าให้ถามว่าเหตุผลมันเพียงพอที่จะเล่นไหมถ้าเกิดว่ามาคุยกันแบบเดิมนะผมพูดเลยนะว่าเพียงพอผมพูดตรงนี้เลยด้วยเหตุผลอะไรก็ตามพวกคุณรู้อยู่แก่ใจนะครับทั้งแฟรี่ทั้งฮาเลมแฟรี่ก็ได้ยินไปแล้วว่ามีคนพูดว่าในแก๊งคุณมีคนเอาเรื่องในแก๊งมาบอกแต่ว่าคุณแค่ไม่รู้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคุณจะมาบอกว่าฝั่งฮาเลมพูดผิดไม่ได้เพราะคุณเองยังไม่รู้เลยว่าในแก๊งคุณมีคนแบบนี้อยู่ถูกไหมคุณอาจจะไว้ใจทุกคนก็จริงแต่พอลึกๆแล้วคุณก็ไม่รู้อยู่ดีผมไม่รู้หรอกว่าฝั่งไหนจะโกหกอะถึงวันหนึ่งรู้ขึ้นมาสภาก็จะได้รู้ไว้ว่าแก๊งเนี้ยมันก็แค่แก๊งโกหกสภารู้ครับรู้ทุกอย่างฟังทุกอย่างตัดสินให้มันเป็นกลางมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับคุณบอกว่าสภาไม่ได้คุ้มครองแก๊งไปได้สภาถ้าเกิดว่าตัดสินอะไรไปแล้วฮาเลมได้เปรียบแฟรี่ก็จะบอกว่าทำไมสภาไม่คุ้มครองแฟรี่เลยถ้าเกิดว่าตัดสินไปแล้วแฟรี่ได้เปรียบก็จะมีมาบอกอีกว่าทำไมฮาเลมผิดยังไงคิดว่าการตัดสินเป็นกลางมันไม่ได้ง่ายครับคือผมฟังแล้ว
ไม่ได้เลย
ผมฟังแล้วครับคือเชิญครับตามนั้น
ครับเรื่อง story ครับที่บอกสภาบอกว่าเหตุผลมันเพียงพอแล้วผมก็อยากคุยเรื่อง story ที่จะเล่นนะครับ
อ่ะไปคุยกันเองนะครับไปคุยกันเองนะครับไปคุยกันเองเลยครับ
ก็ฮาเลมจะเล่นนะครับ
ต้องผ่านสภา
แฟรี่ไม่เล่นนะคะ
ใช่ครับต้องผ่านสภาไม่ใช่หรอ
ก็เดี๋ยวรู้ครับ
ไม่ ไม่มีการประกาศแบบเมื่อก่อนแล้วครับ ไม่มีการประกาศใดๆทั้งสิ้นครับ
ที่คุณเข้าใจกันอยู่ตอนนี้คือการเล่นแบบเก่านะครับ
ไม่มีการประกาศและไม่มีการตกลงต่อหน้าสภาใดๆทั้งสิ้น ตกลงกันเองครับ ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งแพ้แล้วไม่ได้ทำตามข้อตกลงตามกฎกันเองครับตีกันเองครับจนกว่าจะแก๊งแตกกันไปข้างหนึ่งอ่ะมันคือทำให้แก๊งในประเทศมันโตขึ้น ไม่ใช่พวกคุณเล่นแบบ3 วันจบ2 วันจบแบบนี้ครับมันผมพูดตรงๆนะมันไม่สนุกหรอกครับเชื่อผมเถอะ
ดีครับ แบบนี้ก็ดีครับ มีนายชอบครับแบบนี้สภาขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
มาส่งตัวค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าเกิดมีอะไรก็คุยกันข้างนอกครับ
ครับผม
ยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณฝั่งแฟรี่ขอบคุณฝั่งฮาเร็มด้วยครับ
เอ้าแล้วมาจับกูทำไมนี่
เพนกูพี่ฝากดูหน้าประตูหน่อย
ได้ครับได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันนานเลยนะครับเนี่ย
ขออภัยในสีที่ปากครับ
ครับ
พอดีไม่นึกว่าจะต้องเข้ามา
โอเคครับไม่เป็นไรครับอิสระครับ
อันนี้ไม่ต้องรอครบก็ได้เนาะ
บอสใจเย็น
โทษโทษโทษ
ใจเย็นครับ
โทษโทษ
อันนี้ยังไม่ต้องรอคนครบก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
เรื่องส่วนตัวนิดนึงพอดีว่าเคสเมื่อกี้
ครับ
คนที่มาพูดมาพร่ำมานู่นมานี่เขาไม่ได้เป็นคนในสภาครับเขาออกไปแล้ว
อ้าว
แล้วอ๋อคนหัวขาวนะครับ
ใช่ครับอันนี้ผมก็เข้ามาเพื่อเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกครับในส่วนตรงนั้นก็คือเดี๋ยวผมจะให้ชักที่เป็นประธานสภาในตอนนี้มีค่าปรับมีบทลงโทษตามกฎของสภาเองครับแล้วก็ขอโทษแทนน้องๆด้วยนะครับ
นี่ไม่ใช่ฮาเลมแล้วครับตอนนี้ฮาเลยนะครับที่พูดออกมาเนี่ย
แล้วคือ story อะครับ
story นี่คือเรื่องที่สองครับ
ครับ
ครับ
เวลาตกลงกันก็มาตกลงกันได้เหมือนเดิมครับ
ได้ครับงั้นฝากเรียกแพรรี่ได้ไหมครับ
อ้าวแล้วทำไมถึงไม่ปลดเขาออกอะคะหรือว่า
ปลดแล้วครับ
แล้วเขา
ปลดไปแล้วครับ
ใส่ชุดมาได้ไงอะคะ
เขาไม่ได้ใส่ชุดด้วย
ชุดนอกครับบอสคนนั้นที่เขาบอกว่าเขาเป็นที่ปรึกษาสภาใช่ไหมครับ
ที่ปรึกษามีแค่ผมกับวันชัยแค่สองคน
นั่นแหละครับผมที่ไปแจ้งเรื่องก็เลยงง
อ้าวก็แสดงว่าเขาแอบอ้างเหรอคะ
ครับมันจะเป็นไปตามกฎครับ
ใช่มันเป็นความผิดสภาด้วยครับ
อ้าว
แต่ว่าที่เรื่องอุ้มเอ๋อก็คือผมแจ้งสภาคนเดียว
ใช่ครับอันนั้น
อันนี้
แจ้งสภาถูกครับ
ใช่ใช่เพราะสภารับเลย
อ๋อโอเคครับ
แต่ว่าหนูแจ้งในไอให้สภาคนอื่นรับทราบไปแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ครับที่มันมีคำพูดคำจาอะไรที่มันผิดพลาดหรือว่าอะไรบางอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกับสภาแล้วเขามาพูดมาอธิบายบางทีมันอาจจะทำให้รู้สึกไม่พอใจทุกคน
ใช่เมื่อกี้ขออนุญาตนะคะเขาบอกว่ามิดไนท์ใช้อารมณ์ OC
ได้ยินแล้วครับ
นั่นผมก็ได้ยินครับซึ่งเนี่ยครับผมก็เลยอยากเรียกมาชี้แจงอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดที่มันเกิดขึ้นเมื่อกี้ครับแล้วก็ขอโทษ
ครับผมไม่เป็นไร
ครับผม
ครับก็เรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็ขอบคุณสภามากนะครับ
ครับคือไม่อยากให้ เข้าใจผิดว่าทำไมสภาพูดแบบนั้นหรือว่าใช้คำพูดอะไรแบบนั้นออกไปซึ่งมันเกิดขึ้นในสภาก็จริงครับผมก็เลยต้องขอโทษด้วยครับแล้วก็จะไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับสภาเข้ามายุ่งเกี่ยวหลังจากนี้ครับ
ผมพูดให้เข้าใจง่ายเลยนะครับตอนนั้นจากที่คุยกันมาน้องๆในสภาเองก็กำลังงงๆกันอยู่เหมือนกันครับ
เรื่องบทบาท
ใช่
ที่มีตอนนี้
บทบาทในสภาตอนนี้ก็คือเหมือนเดิมครับแต่ว่า
ไม่ต้องพูด
อุ้ยน้องขอพูดหน่อยได้ไหม
พี่ก็พูดนะพี่ก็พูด
เชิญครับเชิญครับ
ก็คือครับก็คือว่าส่วนนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดของสภาด้วย
ไอ้นี่ว่าสภาเต็ม
เกือบจะ 100%
กูก็งอนสภาไปแล้วเมื่อกี้
เหตุการณ์เมื่อกี้เกิดขึ้น
อะไรวะเนี่ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องนี้ผมก็จะชี้แจงกับทั้งสองแก๊งเลยครับแต่ว่าคนอยู่เยอะกว่าแก๊งนั้นก็เลยเรียกเข้ามาคุยก่อน
ครับผม
ครับเดี๋ยว
ถ้าหนูใช้
ในกรณีที่จะตกลงกันอะ
ค่ะ
เอาไว้อีกสักแป๊บนึงนะครับ
ตั้งคอนเสิร์ตเนี่ย
ต้องขอคุยกับแก๊งนู้นด้วย
ได้ครับ
ผม
ก็คือผมถามอะไรหน่อยนะครับก็คือ story ก็คือตกลงกับสภาเหมือนเดิมผ่านสภาเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เอางี้ครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงบทบาทสภาให้เข้าใจถึงมันจะเป็นกฎหมายอะไรก็ตามแต่ว่าเรื่องที่ต้องตกลงกันยังเหมือนเดิมครับแล้วก็เรื่องของการเล่นโอเพ่นมันไม่ใช่การบังคับกันนะครับคือตามความสมัครใจด้วยประมาณนี้ครับ
ครับ
ขอเสริมอีกหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม
ก็สภายังรับเรื่องเหมือนเดิมครับแค่พวกคุณมาแจ้งหรือตกลงกันแบบที่คุณยังไม่อยากเล่นโอเพ่นก็สามารถมาขึ้นกับสภามีเงินเดิมพันวางอะไรได้เหมือนเดิมครับนั่นแหละครับ
ครับจริงๆมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละเอาจริงๆคือแบบเปิดกันขึ้นมาโอเคเรื่องขึ้นสภามีสภาตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีสภาอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้อันนี้คือต้องเขาบอกว่าต้องเข้าใจได้แหละมันก็น่าจะเข้าใจได้ว่าเราไม่น่าจะต้องแจ้งใครถูกไหมคะแต่เนี้ยคือมันกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาพูดมินไนก็เลยงงว่าแบบอ้าวสรุปว่าต้องยังไงก็เลยตัดสินกันเองไปแล้วค่ะเมื่อกี้แต่ก็ขอบคุณค่ะที่มาแก้ข่าวแล้วก็มาทำให้รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาได้นิดนึงก็ไม่นิดนะเยอะเลยล่ะ
กราบ
ครับ
ครับไม่ต้องกราบก็ได้ครับ
เอ้ยสภามึงไหว้ดิขอบคุณครับที่เข้าใจแล้วก็หลังจากนี้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าไม่เข้าใจเรื่องกฎอะไรก็ตามคุยได้กับทุกหน่วยงานครับไม่ว่าจะเป็นหมอตำรวจหรือว่ากฎสภาที่มีการแก้ไขครับ
ครับผมไม่ต้องกลับมิดไนท์นะครับเอาจริงๆนะครับมิดไนท์ยกมือไม่ขึ้นครับตอนนี้
ไอสภาครับกูกราบเล่นนะครับกูไม่ได้
<laughs>
ไม่ต้องตามก็ได้ครับไปแล้วครับ
เรามันไม่ใช่ผู้ดีตีนแดงครับ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอ
ขอโทษแทนคำพูดน้องๆด้วยครับ
ครับผม
ครับขอโทษครับ
ขอบคุณที่รับฟังค่ะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
โอเคครับไม่มีอะไรครับเชิญ
รอตกลงเรื่อง story ใช่ไหมครับ
โอเค
กับแฟรี่ใช่ไหมครับสภา
พูดนะ
ครับ
ไปรอข้างหน้า
พี่ไหนพี่
ว่า
คือยังไงเราก็จะเล่นถูกไหมพี่
ใช่
โอเค